ให้เขา พา ยัง บ่เครียดบ่คมบ่จมยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพา น้องยา โซโล่ ไอ้ร้องได้อยู่นะแต่ไม่เคยร้องแบบใส่ชุดแบบนี้
เหงื่อแตก
ของผม ครับผม
อยู่ในห้องแอร์แต่เหงื่อเต็มเลย
ใช่
คนดูไม่ลงเลยอ่ะ12,000 12,000 ตลอด
ขอบคุณครับ
แม่อารีบอกว่าให้น้องบอย10 กล่องค่ะ
โอ้โห พี่บอยสุดยอดเลยพี่ สุดยอดเลย
จะได้เป็นฟรีเลยนะ10
แล้ว
กล่องเนี่ยใช่
คืนนี้กลับไปไลฟ์สดปะ มาส่งเจ้าไว้สักนี้ลา ปลายฟ้า ให้เขา พา ยัง บ่เครียดบ่คมบ่จมยัง ระหว่างทางอ้ายมีความสุขหลายๆยังดีที่ได้เริ่มต้น อ้ายเคยเป็นคน อยู่เคียงข้างใจ ปลายฟ้าที่ฝันเอาไว้ คงบ่แม่นอ้ายสิพาน้องยา มาส่งเจ้าได้แค่ครึ่งทางโชคดีเด้อนา สมหวังที่ปลายฟ้า แหบแห้งไปขออภัยครับพูดเยอะครับผม
สุดยอดเพราะมาก
พอได้ปะครับ
เพราะมาก
จริงไหมเนี่ย สุดยอดเราอยู่ด้วยกันเราต้องชมกัน
นี่เขาเพราะจริงๆเขาเป็นคนที่มีเสียงแบบเสียงเขานุ่มมีเอกลักษณ์
เพราะจริงๆเพราะมาก
ครับ
เป็นคนเสียงแหบเวลาขึ้นสู เหมือนจะไม่ถึง แต่ถึง
โอ้ยเกือบครับปีนบันไดครับผมเห็นเขาบอกให้ปีนบันไดครับ
เป็นบุญของหูของแม่มากเลย
โอ้ยบอกแม่นบอกข้าแม่
แมน
คือว่า เป็นตาหักแท้ล่ะ
บุญหูแม่มากเลย
เย้
ครับผม
มาแล้วมาแล้วแหม
มือไม้ลิเกที่ชอบไปนะเวลาพูดเวลาอะไรนะเวลาไปทำไงพี่บอยไป
ใส่ชุดนี้ร้องลิเก
มา
ร้องลิเกใส่ชุดนี้ร้องลิเกลุกขึ้น
ไปไปมามา
เอาร้องลิเกให้หน่อยดิเอาร้องลิเกให้หน่อย
ลุกขึ้น ลุกขึ้นด้วยลุกขึ้นด้วย
โอ้ลุกด้วยเหรอ
ลุกต้อง
ขยันให้ลุกเหลือเกินเดี๋ยวน้องแสนดีก็ออกมาเดเดือกคกของจุ๊กกี่กล่องแล้วผม
เอาร้องลิเกให้ฟังหน่อยเอาชุดนี้ออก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 
เออร้องลิเกไลฟ์สด
ออกวาดออกศิลป์ออกไม้ออกมือ
เอออย่างนั้นแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วเอาเลย
อย่าเพิ่งนะชุดนี้ยังไม่เต้นนะ
แล้วตากล้องก็ขยันด้วยซูมตรงนี้แม่
ชุดนี้ยังไม่เต้นนะจะได้เต้นอยู่แม่อารีต้อง F 50ชุดเลยนะคุณจะใส่เฉยๆไม่ได้คุณต้องเต้น
เดี๋ยวเต้นเดี๋ยวร้องเพลงให้
โอเคเดี๋ยวร้องเพลงต่อเดี๋ยวค่อยเต้น
ปวดฉี่ก็กั้นไว้วะ แม่ปวดฉี่แม่ก็กั้นกัน
กันแดดดี มี จุดเด่นต้องยกให้เป็น
สโลแกน
SP จบแล้วหนึ่งกรอน
นี่เอาสโลแกน
คุมมันกันเหงื่อเกลี้ยงง่ายสบายผิวไม่โป๊ะ ไม่วอกต้องกันแดด SP เพราะว่าโปรดีจัดให้ สโลแกนวันนี้จากใจ ซื้อหนึ่งแถมให้ อีกหนึ่ง วันนี้ขอบคุณ FC ที่ท่านปราณีเมตตา มาช่วยอุดหนุนปักลาผมดีใจมากมากมาย
นึกจะส่งก็ส่ง
ประมาณนี้พอครับเดี๋ยวไปร้องต่อไลน์หน้า
โอ้โห
สุดยอด
น่ารัก
ปูปูปลาปลาไปครับอาจจะสัมผัสนอกสัมผัสในไม่เยอะมากแต่ปูปูปลาปลาไปด้นๆไปได้พอได้ครับ
เอาเป็นว่าสนุกแล้วกัน
สนุกสนานครับผม
เพราะมาก อุ๊ยอยากเห็นในตอตอ600จังเลยตอนนี้575ออเดอร์แล้วในตอตอ
ต่อจ๋า390ซื้อ1แถม1 390ซื้อ1แถม1กดที่ตะกร้าเอาให้ได้600ขอบพระคุณครับพี่น้องทางช่องสีฟ้ากอดอเท่ากับจำนวนครับวันนี้เราจัดให้390ซื้อ1แถม1ส่งฟรีครับ
เย
ถ้าห้มดวันนี้แล้วเราอาจจะกลับไปเป็น590นะหรือเราจะจัดเหมือนเดิมอีกแต่ไม่มีแถมอาจเป็น390รอติดตามครับแต่วันนี้กอดอเท่ากับจำนวนเลยครับเพราะว่ามันคุ้มมาก390ซื้อ1แถม1ส่งฟรีครับ
ใช่ค่ะ เย้
TikTok ต่อครับผมทุกท่านฟังผมนะปกติแล้วดอกละ590วันนี้390ซื้อ1แถม1ส่งฟรีกดที่ตะกร้าครับ
อืม อะไรนะแม่อยากให้น้องซันกับแพรวร้องเพลงคู่กัน
ร้องเพลงคู่น้องแพรวเนาะ โทร หา
ขอไม่หน่อยคะ
หรือช้างเท้าหน้าดี
อยู่ใกล้
เฮ้ยไม่ช้างเท้าหน้าไปฟังในกลุ่มปิดวันที่11วันที่11เราจะร้องช้างเท้าหน้าสดๆให้ฟังพร้อมกัน
เลวัตะไหมเลวัตะ
กับปีผ้าลิเก
เลวัตะ
เพลงอะไรเลวตะเลวตะ
เรวตะก็ได้
เลวัตะไม่ได้ร้องนานแล้วนะ
โอเค
แรกๆจำได้ไหมที่ไลฟ์คู่กันอ่ะ
ฝ่ามือก็คงมาโดนก็ได้
ถูกเช็คก่อน
เพลงไหนดีจ๊ะ
เอาเพลงอะไรดีเอาเพลงนั้นก่อนก็ได้
เพลงอะไรจ๊ะ
คนไกลเบอร์เก่า เอาคนไกลเบอร์เก่าก่อน หรือเรวตะแล้วแต่มือกีตาร์
เรวตะนะครับ
โอเคเรวตะดีกว่าโอเคค่ะ
โอเคเรวตะโอเคง่ายๆโอเคครับ มาครับเพลงครู
แล้วแต่มือกีตาร์ดิ
แล้วแต่มือกีตาร์
หน้าเราเก่งอยู่แล้ว
ใช่
ทุกท่านตอดอต้องกลับจำนวนนะวันนี้มันคุ้มจริง 390
แม่เห็นในไลฟ์ในตอนบอทุกวัน
ได
แม่ดูอยู่
้
หาค่าขนมเอาแม่ไปดูด้วยเหรอ
เออไปดู
ไหว
แต่ไม่คอมเมนต์นะเข้าไปกด
สองสอง
เคาะหัวใจ
One two three hello one two three ไป ขึ้นสักคีนึง
ไม่เอา ขึ้นคีย์หนึ่งผมก็ตายค่ะ
ต่อครับผม390ซื้อ1แถม1กดที่ตะกร้านะครับ นี้ใส่ชุดลิเกที่ EP แรกเพลงนี้เลยนะ
ใช่
ยุคนั้นชุดสีชมพู
ถูกต้อง
ผมเพิ่งศึกมาเลยตอนนั้น
ฉากหอมเขาหอมจริงค่ะวันนั้น
บอ
สาบานบ่ล่ะ
ไม่เดี๋ยวตาย
แหมมีแอบหอมเราจริงด้วยนะจ๊ะ หอมก็ได้ แต่อายห้ามหอมผู้อื่น
ไอ้สิหอมข้ามวันข้ามคืน
เดี๋ยวแม่น้องตื่นสิเป็นเรื่องใหญ่
ไอ้คนตำต้อยได้หากับเจ้าบ่ยานความตาย
จึงเป็นเพิ่นปากหวานเป็นไห้น้องกะหักลายยอมตายน้ำพี่
อายหักเจ้าอีหลีลีลาวดีสั่นเว้าจากใจ
อะไรนะ ว่าฉันว่าไหมเรวัตหักไผ่ ว่าไหมเดี๋ยวนี้
ตั้งใจฟังเด้อสันหาผู้สาวชื่อแพรวพราวคนดีพัฒนันสมศรี
ยังคือ มีแนวบอกพี่ผู้เบา แพรวพราวแสงทอง
ชื่อว่า
ชื่อวง สะท้อน
ปรบมือดังๆเป็นแรงเชียร์แรงใจผมหน่อยแล้วขอบคุณครับ พี่บอยพักผ่อนได้พี่ขอบคุณมากผมรู้ว่าพี่หายใจไม่ออก ไปกินน้ำโกโก้ได้
อะ
กาแฟพาวคอฟฟี่เลยไป
เอาให้แกเปลี่ยนชุดเลยเหรอแล้วไม่เต้นคู่กันเหรอ
ไม่ให้แกดื่มก่อนให้แกกินข้าวกินอะไรก่อน
อ๋อ อ๋อลินน้ำชาให้แกด้วยแล้วกันเนาะ
ไป
อ่ะ
เออเล
โอ้ยิเนาะโอ
ศคนมีมารยาท
้ย
มา
หายใจออกไหมลูก
ฝ่ามืออีกสักเพลงครับ
ฟ้ามืดบ่
ฝ่ามือ
ฟ้ามืดบ่โดน นี่
390ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรี
ซื้อหนึ่งแถมหนึ่งส่งฟรีค่ะรีบเลยค่ะกดเท่ากับนะคะ
ฟังไปด้วยอย่าลืม F นะครับกดเท่ากับนะครับ390ซื้อ1แถม1ส่งฟรีครับอย่าลืมกดตะกร้านะครับวันนี้โปรโมชั่นซื้อ1แถม1นะ390ปกติแล้ว590นะอย่าลืมกดตะกร้านะครับฟังไปด้วยฝากกดตะกร้าฝากถ้าเป็นช่องสีฟ้าพิมพ์กดเท่ากับด้วยนะ
ร้องเพลงให้ฟังแล้วต้องเอฟมาเรื่อยๆนะคะ
ใช่ใช่
อยากให้ทุกคนได้ลองใช้ค่ะที่เราจัดโปรโมชั่น1แถม1ก็คือเป็นวันที่เราเปิดตัวสินค้าวันแรกเลยอยากให้ทุกคนได้ลองใช้เราก็เลยจัดโปรแบบจุกๆไปเลยสมมุติว่า เราเป็นครอบครัวใหญ่เราอาจจะเอฟไป2ชุดหรือ1ชุดมันก็ได้1แถม1คือได้2หลอดอยู่แล้วเราก็แบ่งๆกันใช้
ลิขสิทธิ์ต้องระวังแล้วก็ระวังตอนนี้สัญญาณเหมือน ขาดไหมครับ
อันนี้ลิขสิทธิ์ป่ะเมื่อกี้ลงมา 7,300 น่าจะ แต่ลิขสิทธิ์แรงเนาะเราไม่ได้เปิดเพลงเนี่ยก็แรงแต่ก็
เราไม่เป็นไรครับ
กดแชร์ใหม่ค่ะทุกคนกดแชร์ใหม่คุณซันกดแชร์ใหม่ได้ไหมครับ
ของผม
อ๋อไปแล้ว
ไลฟ์ต่อ
ไปแล้วผมไลฟ์ต่ออยู่ครับต่อหยิบลองหยิบเครื่องให้ผมหน่อยพี่บอยอีกเครื่องนึง
โอเค หยิบอีกเครื่องหนึ่งให้หน่อยค่ะ
อยู่ตรงคอมครับ มาครับผมอ่ะ
ต่อ604ออเดอร์
โอ้โห
โอ้
ต่อ604ออเดอร์แล้วขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
แดงแล้วนะ แดงแล้วด้วย
มา พี่บอยอยู่ริมนี้ครับตรงโต๊ะ นี่สิครับมาพร้อมกัน อีกหนึ่งงานเพลงครับเดี๋ยวผมแชร์ให้ใหม่
รับ หรือว่าสนใจปลายทางรับปลายทางได้เลยนะคะ แม่ๆที่อยู่ทางบ้านอาจจะโอนเงินไม่เป็นก็สะดวกรับปลายทางก็พิมพ์ได้เลยนะคะ กอไก่ดอเด็กเท่ากับจำนวนได้เลยนะคะในต่อก็จิ้มที่ตะกร้าขอหัวใจรัวๆด้วยค่ะ
ให้ตื่นจากฝันที่มันบ่ดี ลืมตาสักทีอย่าไปสนคำโคนเมาพื้น ลุกออกจากห้อง มากินข้าวเฝ้าสวงเฝ้า ซื่น ถ้า ใจยังสะอื้นอายสิขอลืนเช็ดน้ำตา
ฟ้ามืดก็คงบ่โดนเห็นสนตะเวนยามเศ สิลบความหลังความเก่า ไอโอก็ได้บางใจ
ใจเจ้าเขาเอาจำอายสิขอเป็นคนไทย ดอกเบี้ยร้อยละเท่าใด สิไทยมาไว้ดูแล ว่าแต่น้องสิสาวอ่อนแอ อายสันสิเทคแคว ใจ ขอบคุณครับ ต่อไปน้องอันสักหนึ่งผลงานเพลงครับ ส่งสุดแขนครับน้องพลอยสวยมาจับไมค์ให้กับคุณอันหน่อยครับ
ขาไม่ไม่มีเขาต้องหาขาไม่ล่ะเดี๋ยวนี้
ทุกท่านครับ
ส่งสุดแขน
ส่งสุดแขนผลงานเพลงของคุณอันนะครับโอ้โห50
สุดเสียงเลย
ล้านวิวไหม50 ล้านวิวนะครับ
ล้านวิวค่ะ
ไปร้องกัน คุ้มเลยนะเนี่ย
ลองได้ไหนก่อน
ให้ผู้ใดนี่
เหมือนแพรวพราวเลยเวลาจะร้องร้องว่าจังไหนวะ
เพลงผู้ใดเนาะน้องอัน
อ๋อมีอยู่
ไอมาส่ง เขา
ปรบมือดังๆให้น้องอันหน่อยเร็ว
อู้
เพราะมากเลยสุดยอด
สุดยอด
ต่อสุ่มรูปเหมือนกันบอกหน่อย
ใน
อ๋อ ในตอนเราก็สุ่มส่งรูปค่ะ
ครับในตอนส่งรูปนะครับแล้วก็ทุกท่านจากประมาณ4 ทุ่มอาจจะนิดๆเราอาจจะลงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว
ใช่
เวลามีจำกัดครับพี่น้องช่องสีฟ้าครับกดเท่ากับจำนวนวันนี้590เหลือเพียงแค่390เท่านั้นซื้อ1แถม1ส่งฟรีรีบ F ครับ
เอฟค่ะยังไม่ไปไหนนะคะเดี๋ยวเราก็จะ
ต่อครับ4 ทุ่มนิดๆเราจะลงนะครับแต่เราก็
ใช่
ไลฟ์ในทุกๆวันนะครับแต่วันนี้เราจะมีโปรแบบนี้บ่อยไม่ได้เพราะฉะนั้นแล้ววันนี้ต้องรีบจับจองครับ390 บาทซื้อ1แถม1ครับ
ไปทำงานเหรอ
แล้วสำคัญที่สุดเลยปกติแล้ว590เราจัดให้
เดี๋ยวร้องเพลงเดี่ยวอีกคนละเพลง
ไม่เดี๋ยวเพลงเดี่ยวให้กับคุณแพรวพราวเลยเพราะน้องซันวันนี้ร้อง
ใช่ แต่ว่าเดี๋ยวช่วงท้ายคุณซันก็จะเต้นลาไลฟ์
ได้
เนาะ
หมาแรกคู่ออคูสติกอ่ะ
ผมแม่อารีก็รออยู่นะ
หมาแรกคู่
หมาและคู่กับกีตาร์
battle ไหมล่ะมาแล้วครู
ใช่ใช่
ครับคีย์มันสูงครับ
ไม่ได้คุณก็ร้องช่วงท่อนฮุกสิคีย์มันสูงอ่ะ
ได้ครับได้ครับ
แล้วก็ร้องธรรมดา ทุกคนค่ะ วันนี้นะคะทุกคนก่อน หอมกันให้แม่ชื่นใจหน่อยได้ ได้แม่เดี๋ยวจัดให้ค่ะ แหมอยากเห็นคนหอมกันละสิโอ้หมดเนาะ จะเป็นอยากเห็นคนหอมกันเนาะ
อะไรคะ ใช่ มีคนเขาอยู่
โอ้โหสุดยอดเลยวันนี้
เดี๋ยวก่อนลงไลฟ์ก่อนลงไลฟ์
ปังมากค่ะทุกคนปังมากขอบคุณทุกออเดอร์เลยนะคะ
ใส่สาย ที่จริงมันมีที่
ทุกคนค่ะถ้าได้ไปแล้วอย่าลืมรีวิวด้วยนะว่าดีไหมเป็นยังไงบ้างบอกต่อด้วยนะคะทุกคนเพราะว่าในสิ่งที่เรา
ใช่ครับบอกต่อด้วย
เสียบนี่ก็ได้ตัวนี้
ใช้และนำเสนอและทำมาเป็นแบรนด์สินค้าเนี่ยเรามั่นใจ ว่าเราใช้จริงเราใช้ดีเราใช้แล้วเรารู้สึกว่ามันตอบโจทย์ ที่สำคัญคือตัวนี้คือมันอยู่หนาเขาดีค่ะมันบ่ไหลมันบ่หนักหนา มันไม่หนักหน้าแล้วมันแบบว่าซึมเข้าสู่ผิวแล้วมันเกลี่ยง่าย ซึมแบบปุ๊บปั๊บเลยทาให้น้องอันดูดีกว่าทุกคน
ใช่นะลองทา
ทาให้น้องอันดูดีกว่ามา
น้องลองทาเลย
ขอดู
ทา
มือก็ได้อ่ะดูมือสอง
ลองทาเลย
อ่ะดูมือ เดี๋ยวให้ดู นะคะ
ก็ไปลองทาได้นะเวลาแบบไปงานไปอะไรเงี้ยมันแบบ เนี่ยสมมติเรามีสิวอะไรตรงนี้เราทาได้เลย
คือเนี่ยเห็นไหมปุ๊บเลย เขาแล้วเขาผิวแล้วไม่ได้รูปอะไรแบบเยอะเลย เนี่ย
นี่ผมต้องใส่ชุดนี้ยันจบเลยนะครับทุกคนจ๋า
แล้วเขาจะเต้นลาให้แม่อารีดู
ได้เดี๋ยวเต้นลาได้ แต่แบบเมื่อกี้เอาไว้ข้างหน้านะผมจะเต้นแบบสุภาพ
เนี่ย ใช่มันติดเลยเนี่ย เห็นไหมทุกคนอย่างนี้เลย
กดเท่ากับจำนวนนะครับวันนี้ซื้อ1แถม1 390เด้อหลอดละ590วันนี้เหลือ390เราจัดโปรให้ซื้อ1แถม1ส่งฟรีนะกดเท่ากับนะครับต่อทุกท่านครับกดตะกร้านะครับวันนี้1แถม1นะ
เป็นค่ะ
มีรูปแจกด้วย เราจะสุ่มแจกเหมือนกันครับ
ใช
แต่กดที่ตะก่ร้าได้เลยนะครับ
ใช่ค่ะ กดที่ตะกร้าได้เลย
นี่ไงเข้าแล้ว
นะมันจะมีความแบบกลืนเข้าสู่ผิว เราทาให้ดูใช่ไหมหน้าพี่บอยจะเป็นคนผิวค่อนข้างคล้ำ
ใช่ใช่
ของแพรจะเป็นคนผิวเหลืองสั้นจะเป็นคนผิวขาวแต่สามารถใช้กันแดดหลอดนี้ด้วยกันได้ ไม่ต้องถามว่ากันแดดเบอร์ไหนเบอร์2เบอร์3เบอร์4ไม่เลยค่ะตอนนี้มันจะกลืนเข้าสู่ผิว ได้ง่ายดายมากและเหมาะกับทุกสภาพผิว ไม่ว่าจะเป็น เด็กอายุ12ปีแม่ถามว่าใช้ได้ไหมใช้ได้เลยนะคะคือตอนนี้คือกันแดดเราต้องใช้เลยเพราะว่าแดดที่เมืองไทยเรามันแรงมากเพราะฉะนั้นคือกันแดดเป็นสิ่งที่ทุกคนขาดไม่ได้
ครับผม
เพราะฉะนั้นคือ เราป้องกันไว้ก่อนไม่ว่าจะเป็นแสงนีออนในบ้านก็สามารถทำลายผิวได้เช่นเดียวกันเหมือนแพรร้องเพลงบนเวทีอย่างเงี้ยคือโอ้โหมันแดดไม่ใช่แดดแสงไฟมันแรงมาก
ใช่
แสงไฟบนเวทีบอกเลยว่าแรงกว่าแสง UV
ดาวมีคนเข้าไหมห้องน้ำตกลงมีคนไหม
แห้งกว่าแดดอะแดดธรรมชาติแต่ไฟบนเวทีคือมันมาทุกทิศทุกทิศทุกทาง ทำไมแก่มาแล้วทำไมต้องตกกะต้องแบบเป็นตกกะแขนตกกะมือก็มีนะคะทุกคนเพราะว่า
ไม่ ไม่มีหรอก
นะครับผมเข้าน้ำที
โดน รังสี UV ไม่ว่าจากนีออนหรือว่าจาก แสงไฟแสงแดดจากข้างนอกนะคะเพราะฉะนั้นเราต้องป้องกันให้ดี ทาไว้เลยตั้งแต่อายุเด็กอย่างเงี้ยเราโตแล้วเราทากันแดดได้เลยนะคะ
แล้วพี่บอยเอาไหมอ่ะ เอาไหมอ่ะ ถอดไหมอ่ะ
ทาเซรั่มทาครีมแล้วเสร็จแล้วคือขั้นตอนสุดท้ายก่อนที่จะทาแป้งเราก็ต้องทากันแดด
อ๋อ อ๋อ
และตัวนี้คือข้อดีของเขาคือเขาจะผสมกับโลชั่น เอาไปผสมกับโลชั่นแล้วสามารถทาตัวได้ด้วย มันทำให้ ผิวเนียนและขาวขึ้น จากผิวเดิมของเรา สมมติว่าเราใส่กางเกงขาสั้น เราทาโลชั่นอยู่แล้วแต่คุณลองเอากันแดด SP เนี่ยไปผสมกับ โลชั่นที่ใช้อยู่ แล้วลองทาขาข้างหนึ่ง ดูแล้วดูความแตกต่างเปรียบเทียบกันระหว่างขาข้างที่ทาและไม่ทา ข้างหนึ่งอาจจะทาแค่โลชั่นที่คุณทาปกติอยู่แล้ว แต่อีกข้างหนึ่งคุณลองเอากันแดด SP ไปผสมกับโลชั่น แล้วก็ลองทาดูนะคะ เนียนกริบเลย
ไม่ส่งอะไร
วันนี้นะคะกต
เนี่ยมันบอกว่ากำลัง
กด กดเท่ากับจำนวนได้เลยที่คุณต้องการวันนี้จาก590 บาท 1 แถม 1 จัดให้ในวันเปิดตัว แล้วเราลดราคาสุดพิเศษคือ390 บาท ได้2หลอด390 บาทได้2หลอดนะคะในช่วงโปรโมชั่น ถ้าหลังจากช่วงเปิดตัวแล้วเราจะเป็นราคาปกติ อาจจะขาย590 หรืออาจจะขายลดราคา390 บาท แต่คุณจะได้แค่หลอดเดียว เพราะฉะนั้นวันนี้เป็นวันเปิดตัวสินค้าทำไมถึงจัด1แถม1เพราะว่าอยากให้ทุกคนได้ลอง ได้ลองเอาไปใช้ในวันที่เราเปิดตัว อยากให้ทุกคนได้เห็นว่าประสิทธิภาพ ของกันแดด SP มันดียังไงแล้วมันเป็นยังไงบ้างอยากให้คนได้เอาไปใช้ใครที่เป็นครอบครัวใหญ่แนะนำว่า2แถม2ไปเลย แบ่งกันใช้เลย ให้ลูกหลานให้ตัวเองใช้ให้สามีให้ ใช้ในบ้านได้เลยนะคะครอบครัวใหญ่คือ2แถม2 3แถม3ไปเลยแต่ถ้าใครแบบว่าอยากลองงบไม่เยอะก็จัดไปเลยค่ะ1แถม1 390 บาทและส่งฟรีค่ะ ใครอยากได้ปลายทางให้พิมพ์ว่ารับปลายทางสนใจปลายทางได้เลยในช่องต่อให้กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะ กันแดดค่ะกันแดดหน้าค่ะกันแดดหน้าแต่ เรามันหลอดใหญ่ค่ะ50 กรัมมันหลอดใหญ่มากแต่ถ้าเราต้องการความ เนียน ความขาวของผิวอาจจะทาแขนทาขาด้วยเอาไปผสมไม่ต้องผสมเยอะผสมกับโลชั่น ผสมกับโลชั่นนะคะก็ทาได้เลย อ่ะทุกคน สวัสดีน้องซานวันก่อนเจอกันที่บ้านพี่สุสวัสดีค่ะสวัสดีพี่ราชันนะคะเอาเพลงอะไรดีเดี๋ยวแพลวร้องเพลงอันนี้ดีกว่า
มา
เอาเพลงเดี๋ยวแพลว อะไรนะที่แพลวชอบร้อง ของอ้อยกระท้อนนะเพลงอะไร นึกซิว่าสงสาร
นึกว่าเธอสงสาร
จบจากเพลงนี้หมาแรกคูณเลยนะ
ครับผม
เสียงอยู่ไกลๆ
เสียงมาแล้วจ้ะ
ไม่
เสียงเจ้ยแจ้ว
มันเสียสีไง
อะไรเสียสี เหนียวอีกแล้วเหรอ
โอ้ยถ้าเหนียวขนาดนี้หาหมอเถอะ
<laughs>
โอ้ย ใช่ไหม
เสียบเสียบแจ็ค
ต่อสินค้าหมด
หนู
ต่อสินค้าหมดเติมตะกร้าหน่อยค่ะวาซัน
ที่สุดใสที่สุดสดใสที่สุด
ตัวตน สินค้าหมดก็มา F ในต่อสินค้าหมดจริง
สักครู่นะคะทุกคน
กี่ออเดอร์
เติมให้หน่อย
โอเคเอาตะกร้านี้นะคะ
เปลี่ยนตะกร้าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
680ออเดอร์680ออเดอร์
680ออเดอร์
จริงเหรอ
จริงค่ะในต่อ
ดังแน่นอน
ได้เพิ่มตะกร้าค่ะ
เพิ่มตะกร้าค่ะเพิ่มให้แล้วนะคะเพิ่มตะกร้าให้แล้วอุ้ยตาย พี่น้อง ช็อปซินิมา
กดได้ไหมคะทุกคน
กดได้ไหมคะเพิ่มตะกร้าให้แล้วนะเพิ่มแล้วค่ะเพิ่มแล้ว โอเคอุ้ยเลิศมากทุกคนจึ้งมากจริงๆ
เมื่อกี้ใครพูดไว้ว่า700มันจะเกินแล้วนะ
ใครที่แบบว่านั่งอยู่บ้านแล้ว F ไม่เป็นให้พิมพ์สนใจพิมพ์รับปลายทางได้เลยมาค่ะนึกเสียว่าสงสารค่ะ